มันหนาวอ่ะ ซิดนีย์หนาวไหมลูก ฮะ หนาวไหมลูก แม่ห่มผ้าให้นิดเดียวเอง ไม่รู้ผ้าอยู่ไหนมั่ง หนาวไหม อือ อากาศมันเย็นเนาะ ฮะ ซิดนีย์หนาวไหมคะ แม่ไปเอาผ้าผ้าขนหนูมาให้ดีกว่า เนาะ เนาะ ซิดนีย์ หนาวไหมคะ ซิดนีย์หนาวไหมลูก แม่เอาผ้าห่มมาให้นะลูกนะ นะ ซิดนีย์ ซิดนีย์ ซิดนีย์จ๋า ซิดนีย์จ๋า แม่เอาผ้าห่มมาให้นะลูกนะ นะลูกนะ มามาเอาผ้าห่มมาให้ซิดนีย์นะคะ นะ ห่มผ้าเนาะลูกเนาะมันหนาวเนาะ เนาะ เนาะคนเก่งเนาะ จ๋าเดี๋ยวแม่ไปเอาผ้าห่มมาให้นะลูกนะ เอาเอาเอาจะไปไหนนะจะไปไหนนะจะไปไหน มันหนาวลูกเอ้ย เดี๋ยวแม่ไปเอาผ้าห่มมาให้นะคะ เอาเอาเอา